สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาถอดเครื่องยนต์ อ่า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับ คันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับผม เป็นเครื่องรุ่นใหม่ครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แต่เป็นรถวัยรุ่นครับ คันนี้ก็มีอาการ น้ำมันเครื่องครับ เครื่องน็อก สตาร์ทไม่ลงเลยนะครับ อาจจะลูกสูบติดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลื้อกันว่ามัน อะไรมันจะพังบ้างนะครับ สำหรับไอ้เจ้าเวฟร้อยสิบไอตัว ตัวใหม่นะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็น เกจวัดความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับผม โซ่ราวลิ้นก็หย่อนนะครับผม เป็นรถวัยรุ่นนะครับ คันนี้ รถประมาณไม่ถึงสองปีนะครับคันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ขี่แรงครับผม ขี่จน ลืมเติมน้ำมันเครื่อง สะพานโซลาริน มาดูชุดลูกสูบนะครับ โอ้โห ลูกติดนะครับ เจ้านี้ก็บาง ลูกสูบติดเลยนะครับผม วานใหม่เลยนะครับผม นี่ เสื้อสูบเป็นรอย เกิดจากการขาดน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับเป็นร่องเลยนะครับผม ตัวนี้ก็น่าจะได้ดูดออกนะครับผม สลักติดกับก้านสูบนะครับ ทำให้ลูกสูบขยับไม่ได้ ก็ พวกประมาณก็ ที่ร้านผมก็ทำก็ประมาณ สองพัน นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เช็คให้ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ